วันนี้มาพบกันนะครับ ช่องแดงสามวา สู้ๆเพื่อประชาธิปไตย ต่อต้านรัฐประหารคัดค้านเผด็จการ พัฒนาประชาธิปไตย เป็นช่องเพื่อความมั่นคงของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลกที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องแดงสามวา ด้วยดีเสมอมาครับ นะวันนี้ก็ นะครับ ถือว่ามาอัปเดตครับ อัปเดตข่าวร้อนนะครับ โดยเฉพาะพี่น้อง ทหารทหารครับ ชายชาติทหารโดนกับระเบิดอีกแล้วครับ เป็นรายที่เจ็ดแล้วครับ ที่ นะครับ เขาพระวิหาร อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นะมี จ่านะครับ ขาขาด ท่านหนึ่งครับ แล้วก็พลทหาร หูอื้อครับ เจ็บหน้าอกหูอื้อ จ่านี้บาดเจ็บสาหัสนะครับ ตอนนี้ก็ นะครับส่งไปที่โรงพยาบาลสัมประสิทธิ์ นะครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับ นะส่งโดยฮอนะครับนะส่งโดยฮอ นี่แหละครับ เป็นความไม่ปลอดภัยครับ นะเป็นความที่แบบว่าเขมรมันคบยากครับ นะแต่ทำไม นะครับ รัฐบาลอนุทินทำไมถึงชอบอยากจะคบกับเขมร อยากจะเปิดด่านนะครับ อยากจะนะครับ นะ อยากจะ มิตรครับ นะ อยากจะสร้างมิตร เปิดด่านสร้างมิตร ทั้งๆที่ชาวบ้าน อยู่แถวละแวกนั้นเขาหวาดผวาครับ นะ เขาหวาดผวาเขานอนไม่หลับเพราะทำมาหากินไม่ได้ครับ ทำไร่ทำสวนก็ไม่ปลอดภัยครับ นะเดี๋ยวก็ได้ยินเสียงปืนฟ้าร้องตกใจ ก็คิดว่าเป็นนะครับเป็นระเบิดครับโดยเฉพาะพี่น้องแถว นะครับตำบล เสาธงชัยนะครับ นะแถวบ้านชำซัมเมงครับ ที่ นะครับมีกระสุนมาตกใส่ศูนย์สุขภาพตำบลนะครับพี่น้องจำได้ไหมครับ นะ หลายเดือนที่แล้วมาครับ นะเขาก็ยังขน นะครับขวัญหายขนขนหนีดีพออยู่นะครับ แต่ก็ไป ลงนามสันติภาพกับมันได้ยังไง โดยไม่ถามคนไทยเลยครับ ไม่ถามพี่น้อง ตามแนวชายแดนเลยครับ นะไปลงนามได้ยังไงไปทำสัญ นะครับ นะไปรับเงื่อนไขเขาได้ยังไงครับโดยเฉพาะไอ้ณัฐพงษ์นาถวานิชนะครับณัฐพงษ์นาถวานิช แล้วก็นะครับไอ้ศรีหศักดิ์เนี่ย นะ คณะ เจรจาครับ ไปยกให้เขาหมดเลยครับเขาขออะไรก็ได้หมด นะ และเป็นไงล่ะครับ นะ คำว่าสันติภาพแล้วทำไมถึงมีกับระเบิดอยู่ครับ ทำไมต้องมีกับระเบิดอยู่ กับระเบิดนี่ฝังใหม่ครับ มาทำใหม่ นะชาวบ้านเขาบอกว่าคบไม่ได้นะครับเขาต้องการที่จะให้สร้างนะครับลวดหนาม นะ รั้วลวดหนามครับ นะเพื่อความปลอดภัยชาวบ้านเขาจะอยู่ ด้วยความสงบครับ นะ มันเป็นประเทศของเขาเขาหนีไม่ได้ครับแต่ทำยังไงถึงจะให้เขาปลอดภัย รัฐบาลของท่านอุ๊งอิ๊งก็พยายามนะครับในการที่จะ ช่วยเหลือดูแลตรงนี้นะครับ เคลียร์พื้นที่แก้ปัญหาให้กับคนไทยนะครับที่อยู่ตามแนวชายแดนครับ เขาโดนทิ้งมาเหมือนกับปฏิบัติไม่ได้เหมือนเป็นคนไทยครับ นะที่ผ่านๆมาสี่สิบปีอย่างนี้ครับมีนาก็ทำไม่ได้ครับ เพราะว่าพวกนี้มันลุกลานเข้ามาครับมาตั้งชุมชน นะมาเปิดร้านค้าแข่งกับคนไทยครับ นะมา ทำนาอย่างนี้ครับ ทำนาใกล้มันอย่างนี้ก็ไม่ได้ครับ นะมันเอาเปรียบ นะถ้าน้ำ <laughs> ถ้านาอยู่ที่สูงครับ นะก็โดยขโมยขโมยน้ำครับท่านผู้ชมนะ ขโมยน้ำเห็นหรือยังครับ เขาเดือดร้อน เขา นะครับ มีรัฐบาลมาช่วยเขาก็ ใจชื้นนะครับเขาก็ดีใจ แต่การดีใจเหมือนกับฝันร้ายครับเหมือนกับฝัน ก็หายไปครับ นะและไอ้พวกกลุ่มที่เรียกร้องเอารัฐบาล นะครับเขมรน้อยเข้ามาแล้วเป็นไงล่ะครับ นะทุกอย่างยอมเขาหมดครับ นะยอมเขาหมดเลยนะ จนพี่น้องตามแนวชายแดนเขาพูดเองนะครับท่านผู้ชม เขาบอกว่าเป็นขี้ข้าฮุนเซนครับรัฐบาลนี้เป็นขี้ข้า นะที่มันเคยด้อยค่าใส่ร้ายรัฐบาลอุ๊งอิงเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยครับ นะแต่ยังไงรัฐบาลอุ๊งอิงก็ยังได้มาตั้งสิบเอ็ดจุดนะครับ นะได้ช่องอันมาได้เขาพระวิหารได้ นะครับภูมะเขือปราสาทตาควายปราสาทตาเมือนทมนะครับต้องสายตะกูเห็นเลยครับนะต้องสายตะกู นะครับ ได้มาตั้งสิบเอ็ดจุดครับ จุดที่สิบสองนะครับเขากระโดงกำลังจะได้ นะมันก็มีพวกนะครับนักการเมืองหมาหมานะครับ บางพรรคนะครับ นะไป ร่วมไม้ร่วมมือกับม็อบนะครับ ม็อบไอ้คางคก นะม็อบนะครับหาแดกกับความชิบหายของประเทศครับ นะร่วมไม้ร่วมมือกัน ระหว่างนะครับพรรคส้มเน่านะครับกับพรรค ภูมิใจไทยครับ นะ ในการล้มล้างรัฐบาลที่ เขามีความตั้งใจมีความปรารถนาดีมีความมุ่งมั่นนะครับ ในการที่จะมาแก้ปัญหาให้กับคนไทยครับ นะตอนนี้มีคนถามหาครับถามหาอุ๊งอิ๊งถามหาภูมิธรรมครับ ว่าแก้ปัญหาได้ดีครับ นะ แล้วมันก็มีข้อมูลเล็ดลอดเข้ามาครับ นะว่ามีการสั่งหยุดยิงนะครับ ใส่ร้ายกล่าวหานะครับว่าท่าน อุ๊งอิ๊งสั่งหยุดยิงนะครับทักษิณสั่งหยุดยิงภูมิธรรมสั่งหยุดยิงนะครับ วันนี้นะครับคนที่หน้าแตกก็คือนะครับ พลเอกรังสี <laughs> หน้าแตกหน้าหมาเลยมึงครับ นะสั่งหยุดยิงนะครับทำไมต้องสั่งหยุดยิง นะเรื่องนี้มานานตอนนี้บิ๊กวันนี้บิ๊กกุ้งเปิดเผยแล้วครับ นะเปิดเผยแล้วไม่ใช่ นะภูมิธรรมก็ไม่ใช่นัด นะครับ นะมันเป็นการสื่อสารคาดเคลื่อนผิดพลาดครับในหน้างานแค่นั้นเองครับ นะใครครับจะไปสั่งหยุดยิงครับ นะใครไปสั่งมันอยู่ในเขตกฎอัยการศึกครับใครจะไปสั่งทหารได้ครับ นะทหารออกรบนี่ใครจะไปสั่งได้ครับ นะนอกจากแม่ทัพในกองแม่ทัพในกองครับ ถ้าสั่งทหารถอยก็หัวขาดครับแม่ทัพในกองครับ นะเพราะว่ามันมีระบบระเบียบครับ สากลอยู่นะครับทหารอยู่ๆแล้วโอ้ยมึงอย่าไปรบนะ มึงอย่ายิงเขานะไม่ได้ครับนะตายนะครับนะหัวขาดนั่นน่ะ เห็นหรือยังครับพลเอกรังสีเป็นไงครับ โอ้โหครับหาเสียงจนนะครับ หาเสียงเพื่อประโยชน์ทางการเมืองจนนะครับ จนหูหนวกตาบอดครับไม่รู้เรื่องเลยครับ เอาไปเอามาพูดมาทั้ง นะครับนะเป็นปีเนี่ยประชาชนได้อะไรจากมึงครับ นะมึงกล่าวหาใส่ร้ายว่ารัฐบาล แต่ บิ๊กกุ้งออกมาแล้วครับวันนี้ว่าไม่ใช่ ภูมิธรรมก็ออกมาแล้วครับบอกว่าไม่ใช่ นะครับเรื่องอะไรล่ะไปยุ่งครับไปสั่งได้ยังไงสั่งเขาหัวขาดสิครับ การศึกสงครามไปสั่งให้หยุดหยุดรบได้ยังไงครับ ปราสาทตาควายเนี่ยครับ นะ ปราสาทตาควายเนี่ยเพราะว่าอย่าลืมนะครับ มันเป็นเราไม่ได้เสียนะพี่น้องต้องเข้าใจนะถ้าตามกฎเกณฑ์ของทหารก็เลือก เป็นการเสียการควบคุมแค่นั้นครับก็ยังเป็นอยู่ครับ แต่ข่าวมันก็ <laughs> เห็นหรือยังครับนะข่าวมันก็ตีกินไปเรื่อยครับ นะเห็นหรือยังไอ้นะครับไอ้ธนพรไอ้ควายชาติหมา นะครับขาขาดทุกวันเนี่ยครับเป็นไส้ใครเป็นไส้ศึก นะครับอุ้งอิงไม่อยู่แล้วครับใครเป็นไส้ศึก ทักษิณติดคุกแล้วใครเป็นไส้ศึก ภูมิธรรมออกไปแล้วใครเป็นไส้ศึกไอ้ธนพรไอ้ชาติหมาไอ้นักนะครับไอ้ <laughs> นักวิชาการขี้ข้าฮุนเซน นักวิชาการนะครับหาแดกครับมึงน่ะเห็นหรือยังครับนะมึงจะโทษใครครับ นะบอกว่าไม่เชื่อใจสองพ่อลูกนะครับภูมิธรรมไม่เชื่อใจเลยครับ นะมีทหารขาขาดจะอยู่ได้ยังไงครับ แล้วทุกวันเขาไม่อยู่ทำทำไมถึงมีทหารขาขาดครับ แขนขาดขาขาดบาดเจ็บเหมือนเดิมครับ นะเห็นหรือยังครับ นะพวกมึงเนี่ยพูดเอาแต่ได้ครับพูดแบบหน้าด้านๆพูดหน้าไม่อาย หน้าหมาหมาครับพวกมึงเนี่ยครับเห็นหรือยังไอ้เสแมวเป็นไงพลดอน <laughs> เป็นไงน้อง <laughs> เป็นไงบุรวี ไส้ศึกไส้ศึกเป็นไงครับ นะตอนนี้ไม่มีทักษิณแล้วนะใครเป็นไส้ศึกครับ ใครไปนะครับใครไปวางวางระเบิดล่ะครับ ไปฝังกับระเบิดครับใครไปฝังภูมิธรรมไม่อยู่แล้วนะตอนนี้ใครไปฝังครับเมื่อก่อนมันเหมือนกับ อุ้งยิงนะครับภูมิธรรมเนี่ยเอาระเบิดไปฝังให้ทหารเหยียบขาขาดเลยนะครับ มันสื่อสารออกมาถึงขั้นขนาดนั้นเลยครับ นะเป็นไงครับวันนี้พี่น้องได้รู้แล้วครับว่าสันดานคนพวกนี้ครับ นะอิจฉาริษยานะครับ นะทำได้ดีเหมือนเขาไหมล่ะครับ ที่ผ่านมาอุ้งอิงนี่ครับเห็นหรือยังการช่วยเหลือพี่น้อง อพยพนะครับไฟสงครามเนี่ยเขาช่วยเหลือหมด แต่ตอนนี้งบพวกนั้นไม่รู้ว่าไปไหนหมดครับโยกไปไหนหมดครับ นะ ชัดเจนครับวันนี้พี่น้องทหารขาขาดไปแล้วครับ จ่านะครับนะเป็นเป็นนายศจ่า เป็นทหารชั้นประทวนครับ นะนายจ่าแล้วก็พลทหารครับ น่าสงสารครับทำยังไงล่ะครับมันมีนาย มีนายปัญญาอ่อนอย่างนี้ครับ เป็นขี้ข้าฮุนเซนนะครับนะชาวบ้านนะเขาพูด แถมไปด่าชาวบ้านอีกครับ ไปด้อยค่าประเทศตัวเองคนประเทศตัวเองอีกว่าไปลุกที่เขา นะครับถอยออกมาไปลุกที่เขา <laughs> เป็นไปได้ยังไงล่ะครับผู้นำพูดพล่อยๆอย่างนี้ นะมันจะเป็นผู้นำไปได้ยังไงล่ะครับท่านท่านผู้ชม นะมึงต้องทบทวนแล้วครับต้องทบทวนแล้วการที่จะเปิดด่านเนี่ยนะถ้ามึงเปิดด่านมึงก็ชิบหายแน่ครับมึงไม่อยู่ไม่ได้หรอกเพราะประชาชนเขาไม่ยอมครับขนาดไม่เปิดด่านยังไม่ปลอดภัยเลยครับถ้าเปิดด่านโอ้โหมันจะเอากับระเบิดมาวางเท่าไหร่ครับเห็นหรือยังครับรั้วลวดหนามเนี่ยนะครับนะมันต้องทำครับรัฐบาลของภูมิธรรมเนี่ยมีนะเอ่อของอุ้งอิงเนี่ยมีนโยบายในการทำรั้วลวดหนามครับ ตั้งแต่โน่นละครับน้ำเยินนะน้ำขุ่นน้ำเยิน กันทะลักนะครับ นะภูสิงห์นะครับ ไปตามแนวชายแดนครับ นะไปศรีสะเกษแล้วก็สุรินทร์บุรีรัมย์ครับ นะลงไปสระแก้วครับนะ แต่พวกมันไม่ล้อมครับนะเพราะว่าอะไรครับ เพราะพ่อไม่ให้ล้อมนะครับ นะพ่อมันไม่ให้ล้อม นะครับ นี่คือสิ่งที่คนไทยนะครับ จะต้อง รู้นะครับชาวบ้านแถวบ้านหนองแก้ว บ้านหนองยาแก้วบ้านหนองจานเนี่ยเขาด่ารัฐบาลครับ เขาด่า มึงทำไมครับ ทำไมไม่ไปเยี่ยมเยียนไปจัดการให้เขาครับ นะให้เขาอยู่แถมมึงไปบอกครับ ไปตอกย้ำอีกครับ บอกว่า คนไทยไปลุกที่ของเขาครับ นะไปพูดซ้ำๆเดิมๆเหมือนกับไป ไปพูดครับ เห็นหรือยังครับ อ่านี่คือสิ่งที่คนไทยครับ นะเห็นหรือยังครับผมอย่างที่ผมบอกครับ ว่าพรรคการเมืองเนี่ยคุณต้องมีสติในการเลือกครับไม่ใช่ว่าเลือกใครก็ได้ครับ เลือกคนที่เขานะครับมีผลงานครับเขาเคยทำงานเขาอาสาเข้ามาครับ นะรวยอยู่แล้วนะครับประสบผลสำเร็จทางการทำธุรกิจก็อยากจะมาทดแทนแผ่นดินเกิดนะครับอยากมาช่วยเหลือประชาชนอยาก มาแก้ปัญหานะครับไม่อยากให้มีคนจนในประเทศนี้ครับ แต่คนบางกลุ่มบางพวกก็อิจฉาริษยานะครับแพ้เลือกตั้งซ้ำซากไงครับ นะนี่คือเขาเปิดเผยชื่อมาแล้วครับ เกาหลีใต้เขาเปิดเผยมาแล้วครับนะ <laughs> ใครครับที่เกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์ครับ นะเห็นหรือยังครับเปิดเผยมาแล้วนะไม่รู้ว่าข่าวจริงข่าวปลอมนะครับแต่ว่าเขาเปิดเกาหลีใต้ครับเขาเปิดเผยมาแล้วครับ นะ โดยเฉพาะไอ้สี่สิบ นะครับไอ้ชัยชนกนี่ก็ก็อยู่ในนั้นครับอนุทินก็อยู่ในนั้น นะเป็นข่าวนะครับนะมันอยู่ในนั้นหมด นะเนวินอย่างนี้ก็อยู่ในนั้นครับ นะนี่คือสิ่งที่นะครับคนไทยต้อง ต้องรู้ครับนะต้องเข้าใจแล้วว่า นี่ครับนะ มันมีรายชื่อนะครับนะมีรายชื่อเลย นะครับนะชัยชนกนะเนวินชัยชนกนะศักดิ์สยามครับ อนุทินครับ นะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ นะที่เขาบอกว่าอดีตนายกครับเขาถากไปถากมาเนี่ยครับ นะแล้วก็พลเอกประวิตรนะครับพลเอกอนุพงศ์ครับ อยู่ในเครือข่ายนั้นทั้งหมดนะครับตราบใดที่ ศาลฎีกานะสูงสุดยัง ไม่ตัดสินนะครับนะ ข้อมูลนี้นะครับข้อมูลนี้ก็ถือว่านะครับ นะว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับแต่เขาออกมาแบบนี้นะครับนะเป็นข้อมูล นะครับนะแต่เป็นผู้ถูกกล่าวหาครับยังเป็นผู้ถูกกล่าวหาครับเขาเปิดเผยมาแล้วว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์มีส่วนเกี่ยวข้องกับ นะครับเทาๆครับ นะ ที่เขาบอกว่าอดีตนายกเนี่ยครับตรงตัวแล้วครับ นะตรงตัวแล้ว <laughs> นี่คือสิ่งที่คนไทยจะได้รู้นะครับ นะคนไทยจะได้รู้ต่อไปว่ามัน บ้านเราเมืองเราครับ นะ คุณจะเลือกเอาคนมาปราบหรือว่าคุณจะเอาเลือกเอาคนมาโกงครับ นะเหมือนยาบ้าเอา ผมถามคนไทยนะ คุณจะเลือกเอาคนมาปราบยาบ้าหรือว่าคุณจะเลือกเอาคนมาขายยาบ้า คุณมีสิทธิ์เลือกครับห้าร้อยคนน่ะ นะคนไทยต้องรู้นะ พรรคการเมืองนะครับ นะพรรคการเมืองก็ไม่มีกี่พรรคนั่นแหละครับคุณก็รู้อยู่ใช่ไหมครับว่าพรรคการเมืองไหนนะครับ ปราบปรามยาบ้า นะครับไม่เอากระท่อมกัญชาพรรคการเมืองไหนคุณก็รู้ นะคุณจะเอาคนมาขายยาบ้ากระท่อมกัญชาเหรอครับ ผมก็ถามคนไทยอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าคุณจะเอาคนมาขายยาบ้าก็เลือกนะครับ ส้มเน่าครับ <laughs> กระท่อมกัญชาครับนั่นแหละครับเอาไปเลย นะเห็นหรือยังสแกมเมอร์อย่างนี้ครับเอาคนมาปราบหรือว่าเอาคนมามามาสนับสนุนสแกมเมอร์ครับให้หลอกลวงชาวโลกให้หลอกลวงคนไทยครับ นะ เอาเอาคุณจะเอาแบบไหนครับเลือกเอาเลย อย่างที่ผมเคยพูดนะว่าคุณรับเงินเนี่ยครับ คุณรับเงินต้องเข้าใจนะครับว่ารับเงินซื้อเสียงนะไม่ใช่เงินเขาเองครับ เงินเขาโกงมา <laughs> พี่น้องคนใดต้องรู้นะเขาโกงมา คุณใช้ไม่กี่วันก็หมดครับ แต่ถ้าคุณปกป้องพรรคเพื่อไทยไว้ครับยืนหลักพรรคเพื่อไทยไว้ <coughs> สามสิบบาทรักษาไม่หมดครับใช้ไม่หมด นะระวังนะครับผมผมเตือนนะ ระวังเพราะว่า ประยุทธ์มันก็พยายามที่จะนะครับทำลายนะครับสามสิบบาทรักษาทุกโรคนะครับ ถ้าไม่มีเพื่อไทยครับสามสิบบาททุกโรคจะหายไปนะครับ ผมเตือนนะครับเพราะว่าตอนนี้มันพยายามที่จะนะครับ ใส่ร้ายหาเรื่องนะครับว่าเป็นภาระประเทศเป็นนะครับทำให้ประเทศเป็นภาระครับ นะแต่เวลาพวกมันทำไมไม่เป็นละพวกข้าราชการเบิกได้ครับ นะพวกข้าราชการมันมันเบิกได้ นะเห็นหรือยังครับมันรักษาฟรีมันเบิกได้มันมีสิทธิ์นะแต่ทำไมกับเจ้าของประเทศผู้เสียภาษีบอกว่าเป็นภาระครับ นะถ้ามึงไม่มีปัญญามึงก็ออกไปครับ นะถ้ามึงไม่ปัญญามึงก็อย่ามาร่วมครับ นะเพราะว่าถ้าไม่ดีจริงเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ไม่นานถึงขนาดนี้หรอกครับ ตั้งแต่ปีสี่สี่มาครับสามสิบบาทรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้าน ยังอยู่ได้ครับนะผมถามคนไทยแบบนี้แหละครับ นะคุณอย่าไปเพ้อฝันคุณอย่าไปหลงกระแสครับกระแสมันเป็นไงล่ะครับ มันกินได้ไหมล่ะครับกระแส เลือกมามันก็ต้มมันก็หลอกนะครับ นะเอาไปขายเห็นไหมครับ นะรัฐบาลทำงานดีๆมันก็นะครับปั่นให้ยุบสภาครับพวกอีไหมนะครับพวก พรรคส้มเน่าครับ นะว่าบอกให้ยุบสภา รัฐบาลต้องยุบสภาครับแต่รัฐบาลยุบสภาก็ไปเจอนะครับไปเจอองคมนตรีครับ สกัดไม่ให้ยุบสภาครับกูจะเอาอนุทินมาเป็นเว้ยมึงอย่ายุบ นะมึงอย่านะครับมึงกูจะเอาอนุทินมาเป็นมึงอย่ายุบ นะเพราะว่านี่แหละครับเขาถึงบอกว่ามันเส้นใหญ่ครับ นะมันเส้นใหญ่นี่คือสิ่งที่นะครับ พี่น้องจะต้องตื่นตัวทางการเมืองครับ อย่าไปโอ้การเมืองเป็นเรื่องของนะครับนะไม่อย่าไปยุ่ง ไปยุ่งคุณก็จนครับ จนเป็นวัฏจักรแห่งความยากจนครับ วัฏจักรคืออะไรครับ นะพ่อแม่คุณจนรุ่นคุณก็จนรุ่นลูกคุณก็จนรุ่นหลานรุ่นเหลนคุณก็จนนั่นคือวัฏจักรแห่งความยากจนครับ ถ้าคุณไม่แก้และใครครับจะแก้ร่วมกันแก้ครับ นะ คนเราเนี่ยนะครับเป็นพลังครับหนึ่งเสียงหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงจะเป็นพลัง ในการที่จะแก้ไขหาทางออกให้กับประเทศชาติครับ นะพี่น้องผมฝากนะครับว่า คุณจะเอาอะไรครับ ระหว่างเลือก เลือกให้คนมาขายยาบ้าหรือว่าคุณจะเลือกคนมาปราบยาบ้าครับ ถ้าเลือกมาปราบยาบ้าก็เพื่อไทยครับ แต่ถ้ามาขายก็เลือกเอาครับคุณชอบชอบพรรคไหนนะครับ นะคุณชอบพรรคพรรคไหนก็เลือกเอาครับนะนี่ก็มาอัปเดตข่าวนะครับ นะครับวันนี้แค่นี้ก่อนครับครับวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้ครับ นะเจอกันที่ห้าเสร็จเหมือนเดิมครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณแค่นี้ก่อนครับครับสวัสดีครับ